เป็นผ้าไหมทอยกดอก ลายเข็มขัดเป็นลายใหม่นะครับ ลายเข็มขัด ดิ้นทอง ยกดอกประมาณ 2 เมตร แล้วก็มีผ้าพื้นอีกประมาณ 2 เมตร รวมแล้วประมาณ 4 เมตร โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ หมายเลข J1 749 ทอยกดอกลายเข็มขัด ดิ้นทอง 2 เมตร บวกผ้าพื้นนะครับ เกาะเชิง ไม่ได้เกาะเชิงนะครับ บวกผ้าพื้น ราคา 8,500 บาท พร้อมส่งครับ สวยไม่สวยดูเอานะครับ ดูกันเอา ดูใกล้ๆ ได้ไหม ดูสิครับ ลายเป็นยังไง ลายเข็มขัด ไม่ค่อยได้ออกนะครับ ลายนี้ไม่ค่อยได้ ช่างไม่ค่อยได้ทอกันนะครับ เป็นสีครีม เหลืองครีมนำเลย เหมือนกับกล้วยหอมสุกอย่างนั้นนะครับ เริ่มจะสุกมันจะออกขาวปนเหลืองประมาณนั้นนะครับ ต้องดู ต้องจินตนาการตามไปด้วยนะครับ ดูสิครับ แต่สวยจริงครับ ใครที่ต้องการที่เป็นดิ้นทอง 2 เมตร แล้วก็บวกผ้าพื้นก็ต้องเป็นอย่างนี้ ที่เรียกว่าผ้าทอยกดอกดิ้นเงินหรือดิ้นทอง บวกผ้าพื้น ตัดชุดได้หนึ่งชุดนะครับ ราคา 8,500 บาท พร้อมส่งครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาครับ มีชุดเดียว ตอนนี้ยังมีชุดเดียวอยู่นะครับ เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆ สำหรับผ้าอื่นๆ มีไหม สีอื่นมีไหม กำลังทยอยออกมานะครับ ใครสนใจก็จะติดต่อสอบถาม จองไว้ก่อนได้ครับ จองไว้ก่อนได้ จองไว้ก็มัดจำไว้นะครับ หรือจ่ายไปไว้เลยก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ จริงๆ ลุงชัยไม่ค่อยรับจองนะครับ ไม่ค่อยรับจอง ถ้าต้องการก็มีตอนไหนก็จ่ายกันตอนนั้นนะครับ ส่งกันตอนนั้นสะดวกกว่าทั้งสองฝ่ายนะครับ ถูกตาต้องใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงชัยด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ